คุณณนิชาพรเห็นบอกมีปัญหาเรื่องของริดสีดวง
ใช่ค่ะ
นะครับมีผมย้อนถามไปนิดหนึ่งพฤติกรรมของการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นยังไงฮะ
อ๋อเป็นคนที่ไม่ทานผักทานน้ำ
ไม่ทานผัก
ไม่ทานเลย
ผลไม้
ผลไม้ก็ <laughs> ทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห อ่าฮะ ตลอดเลยตั้งแต่เด็ก
อ๋อคือไม่ทานผักทานน้ำนี่ตลอดเลยตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
ทานน้ำน้อยด้วย
น้อยด้วยค่ะท้องผูกเป็นประจำ
ครับ
ค่ะตั้งแต่เด็กๆมาเลยอะค่ะ
อืม
ท้องผูกก็แบบก็ไม่รู้อะค่ะก็คิดว่า ทั่วไปปกติทั่วไปท้องผูกก็ เป็นทีนึงก็แบบเหมือนไป ใช้ยาระบาย
เสร็จแล้วมาเริ่มรู้สึกว่ามันรุนแรง
รุนแรงนี่คือตอนนั้นเข้ากรุงเทพเมื่อปี33
ครับ
จริงๆมันเป็นมามากแล้วล่ะเป็นมากแล้วก็
อืม
รู้สึกว่ามันมีติ่งแบบโทษนะคะ เต็ม เต็ม <laughs> ช่องทวารนะคะ
อ่าอ่าฮะเป็นติ่งเนื้อออกมา
จนแล้วก็อักเสบมากอักเสบจนทนไม่ไหว
ครับ
นั่งอะไรนี่ก็ไม่ได้เลยอ่ะก็เลยไปกันใหญ่บางที2
อ่า
วัน 3 วันไม่ถ่าย
แต่พอจะถ่ายทีก็ทรมาน
บางทีไปอาทิตย์ ทรมานมาก
ถามนิดนึงได้ไหมเข้าห้องน้ำทีนาน
นานมากอะค่ะ
กี่นาที
อ๋อ15-20 นาทีอะไรประมาณนั้นนะคะ
โอ้โหมันไม่ได้
ต้องมีหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ
น่าอยู่นานขนาดนั้นเลยนะห้องน้ำ
ไม่น่าอยู่นานไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้วไปหาหมอไหมครับ
ก็พอเข้ากรุงเทพได้2 ปีแล้วก็ไปหาคุณหมอคือไม่ไหวแล้วอะ
ครับ ครับ
คือในชีวิตประจำวันนี่อยู่ลำบากแล้วก็ไปหาคุณหมอ
อืมอืม
คุณหมอก็สั่งผ่าตัดทันทีเขาบอกระยะคุณเนี่ยมันระยะ3แก่ๆจะระยะที่4แล้ว คือมันเป็นแบบ
สุกงอมเต็มที่
สุกงอมเต็มที่
พร้อมจะเด็ดได้แล้ว
พร้อมจะเด็ดได้เลยค่ะ
อือฮะ
ก็สั่งผ่าเลยค่ะครั้งแรก
ผ่าตัดเลย
ใช่ปี35หลังผ่าตัดก็ดีขึ้นนะคะแต่คุณหมอพูดจำเลยคุณหมอพูดว่าคุณอย่าคิดนะคะอย่าเข้าใจผิดนะว่าคุณผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
คุณจะไม่เป็นอีกถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่คือพฤติกรรมการทานอาหารแบบนี้การ
ก็คือยัง
ไม่ทาน
บริโภคไม่ทาน่เนื้อไม่ทานผักผลไม้อ่าฮะไม่มีอาหารที่มีกากใย
ใช จำ ใช่ ใช่ค่ะ
ดื่มน้ำน้อยก็จะกลับมาอีก
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันกลับมาอีกจริง
กลับจริงๆค่ะก็จนแบบผ่าได้ก็อยู่ได้เป็น10 ปีนะคะครั้งแรก
ๆครับครับ
จนสักปี46 47เริ่มมาอีกแล้วค่ะเริ่มมาอีกแล้ว
อืม
คราวนี้แบบมันรุนแรงอ่ะมัน คือมันทนไม่ไหวอ่ะ
คือแสดงว่าพฤติกรรมก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยน
คือก็ปรับบ้างนะคะแต่ว่าเหมือนมัน
ไงอย่าหลอกกันนะ
<laughs> ไม่บางทีมันก็เผลอไปอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่า
อ่าฮะ
มันเผลอไปบ้างอะค่ะมันก็ทำให้เราเป็นอย่างนั้นมันก็เราก็คิดเหมือนเดิมอีกว่าพอท้องผูกเนี่ยไม่ก็อั้นไว้อีก
ก็อ่านไว้
ก็กลัวคือความกลัวที่จะเข้าห้องน้ำ
พอถึงเวลาจะถ่ายก็ใช้ยาระบาย
ใช่
ก็แสดงว่าไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะ เปลี่ยนเล็กน้อยค่ะ
เออเปลี่ยนเล็กน้อย อ่าอ่าอ่าเสร็จแล้วยังไงฮะมันกลับมาเริ่มมีอาการปวดอีก
ค่ะ เริ่มมีอาการก็อย่างเงี้ยก็เริ่มมีอีกอะค่ะขึ้นมาอีก
ครับ
ก็จะเต็มตรงนั้นอีกแล้วก็เหมือนเดิม
ก็คือเหมือนอาการเดิมเลยเหมือนที่คุณหมอเตือนไว้เลย
เหมือนเดิมเหมือนอาการเดิมนั่นแหละค่ะ เหมือนเลยค่ะ
อ้าวเสร็จละทำไง
ก็บอก ค่ะก็
พาอีก
ผ่าอีกค่ะไปผ่าอีกโรงพยาบาลหนึ่งหนีโรงพยาบาลนั้นอายละกลัวเขามีประวัติเราไงฮะ
อายหมอ อ่าฮะ
ก็ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลมีชื่อเสียงทั้งคู่นะคะ
อืมอืม
ก็ผ่าอีกค่ะไปพบหมอเนี่ยหมอก็ไม่ได้บอกว่าไปทานยาก่อนนะไปผ่าของคุณก็ต้องผ่าอีก
ก็ผ่าครั้งที่สอง ครับแล้วมันมาเกี่ยวข้องกับบิมได้ยังไง
อ๋อมาเกี่ยวยังไงใช่ไหมคืออาการก็เริ่มสาหัสหลังจากตรงนั้นแล้วนะตั้งแต่ปี49นะครั้งที่2 ผ่าตัดปี49ก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็มาจนปลายปี55กะวางแผนอีกแล้วค่ะเต็มอีกแล้วค่ะคิดวางแผนไว้แล้วค่ะว่าผ่าตัดอีกแน่นอนปี55วางแผนไว้แล้ว
ค่ะค่ะ มาอีก โอ้โห อืมอืม
คราวนี้ก็มา เจอน้องสาวก็ไม่คิดถึงเรื่องริดสีดวงนะคะคือเผอิญมีปัญหาเรื่องหน้าน่าจะเป็นกลบเป็นกระอะไรอย่างเงี้ยสนใจเรื่องความสวยงามคราวนี้น้องแนะนำตรงนี้ไปแนะนำครั้งแรกๆเมื่อปลายปีเนี่ยก็ไม่ใส่ใจเท่าไหร่
ครับ
ไม่ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะไม่ทานหรอก
อ่า อ่าฮะ
ไม่ทานแล้วอยู่ๆมาแบบ สักหน่อยเขาก็ตื้อว่าไม่ทานล่ะ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างนู้นอย่างนี้เราก็เริ่มทานเม็ดหนึ่งบ้างเช้าเม็ดเย็นเม็ดบางทีก็ทานเว้นบ้างอะไรไม่ใส่ใจอะไรเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล
อืม
สักแน่ชัดตอนแรกๆอ่ะแล้วมาตอนสักอยู่ไปสัก ปลายปีเราก็เริ่มมาลองทานหน่อย
อืม
ลองทานดูซิเช้าเม็ดเย็นเม็ดเนี่ยมันจะเป็นยังไงกลายเป็นว่าสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์หลังจากเราจริงจังคือทานทุกวันเนี่ย
ครับ
มันก็เริ่มมันไม่ได้อุปทานทีแรกก็คิดว่าเป็นตัวเองอุปทานก็คือว่า มันเริ่ม ความอักเสบอะปวดแสบปวดร้อนมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยคือเราเป็นอย่างนี้ทุกวันเราจะรู้ดีว่ามันทรมานขนาดไหนมันจะลดความอักเสบปวดแสบปวดร้อนแล้วก็มันเริ่มเล็กลงเล็กลงทีแรกก็มันจะใช่ก็
อืมอืม นี่คือตั้งใจทานเพื่อที่จะไปบรรเทาอาการของริดสีดวง
เริ่มแล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ห่วงเรื่องฝ้าเฟ้อกระ
ไม่เอาแล้วฝ้าหยุดแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยจะมาทางนี้ก่อน
เอ่อ มาสนใจทางด้านนี้แทน
มาสนใจด้านนี้ค่ะก็ทานไปทานไปแล้วก็ไปหยุดอยู่พักไม่ได้ทานแบบที่เขาบอกก็คือเขาให้บอกให้ต้องทาน2
เช้าสอง
เช้า 2เย็น 2ก่อนนอน 2อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทานแบบนั้นคราวนี้ระยะหลังเนี่ยตอนนั้นไปสักเดือนมีนาต้นเดือนเนี่ยไปสัมมนาต่างจังหวัด3วัน
ก่อนนอนสองอ่า
ไม่ถ่ายเลยตลอด3วันที่ผ่านมากลับมาบ้านเนี่ยโอ้โห หน้าเขียวหน้าเหลืองเลยอ่ะ
อืม
ก็แบบว่าโอ้โห
โอ้โหคุณอยู่ไปได้ยังไงเนี่ย
มันแบบ
คุณเหมือนเอาถังขยะทิ้งเอาไว้อยู่ในบ้าน3-4 วันเนี่ยนะ
<laughs> มันไม่ถ่ายเขาก็ไม่รู้จะยังไงก็แบบ
เออ
นั่นแหละ
มีกรรมนะเนี่ย
มีกรรมค่ะมีกรรม ก็หลังจากนั้นก็ คือคิดว่าเนาะไม่มีอะไรจะต้องเสียมันทรมานเนี่ยฮะก็เหลือบไปเห็นนะไอ้กล่องสีเขียวเนี่ยเอาสักหน่อยวะ
ก็เลยเอามากิน
ฮะเอาสักหน่อยก็เริ่มกินจริงจังเลยคราวนี้ลองซิว่ามันจะใช่ไหมอะไรประมาณเป็นคนจะเชื่อเรื่องนี้ยาก
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
คือใครจะมาแนะนำเรื่องแบบขายของอะไรแบบนี้ไม่ชอบแม้กระทั่งน้องตัวเองขายอยู่ก็
อ่าอ่า ก็ไม่เชื่อ
แบบไม่เชื่อไม่ค่อยศรัทธาคราวนี้พอเริ่มทานจริงจังเนี่ยจริงๆค่ะสักอาทิตย์หนึ่งนี่มันแห้งไปเลยอะ
ครับอืม
เดิมนี่ต้องใส่ลืมบอกนะคะว่า
อืม
ต้องใส่แผ่นอนามัยเนี่ยเปลี่ยนวันละ30เพราะมันมีน้ำเลือด
คือไม่ได้มีประจำเดือนแต่จะต้องใส่ผ้าอนามัยเพื่อที่จะกันไอ
ไม่ใช่ประจำเดือนก็ต่างหากอีก ใช่ แผ่นอนามัยค่ะไม่ใช่ผ้าอนามัยต้องใส่ตลอดเวลาแล้วก็ต้องพกสำลีอนามัยไว้ทำความสะอาดเพราะว่ามัน
ทำความสะอาด
เนาะมันสิ่งสกปรกอะเนาะตรงจุดนี้เนาะตลอดเวลา
อ่าอ่าอ่าฮะ
สักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์กว่าๆนี่เริ่มแห้งแต่ก็ยังใส่อยู่นะคะพอ ใช้ไปเรื่อยๆจนถึง2อาทิตย์แผ่นอนามัยไม่ต้องใช้แล้วว่ามันไม่มีซึมมีซึมก็นิดๆหน่อยๆอะค่ะ
คือเหมือนว่าจะดีขึ้น
มัน ใช่มันแห้งไปเลยอะมันแห้งตรงน้ำเลือดนั่นแหละมันไม่มีแล้วก็ฝ่อหัวก็ฝ่อลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
อ่าฮะ อันนี้คือก่อนที่จะไปผ่า
ไม่ยังไม่ผ่าครั้งที่3ไม่ผ่าไงวางแผนว่าจะผ่า
อ่า แต่
แต่มาทานตรงนี้ซะก่อนใช่วางแผนไว้เรียบร้อยบอกสามีบอกใครเรียบร้อยว่าฉันผ่าแน่งานนี้
มาทานกาซิเนีย ซึ่งอาการมันคล้ายเดิมสองครั้งแรกเลย
เหมือน 2 ครั้งแรกนะแต่ว่าอาการมันจะหนักกว่าตรงที่ว่ามันมีเลือดน้ำเลือด
มีเลือดมีน้ำเหลืองร่วงมาด้วยนะฮะใช้ยาตัวอื่นด้วยไหม
เดิมนี่มันไม่มีไงฮะ ใช่ ไม่ได้ใช้ก่อนหน้านี้จะใช้มียาเหน็บแล้วก็ยาแก้อักเสบของทางโรงพยาบาลก็จะมีเวลาสำหรับโรคนี้โดยเฉพาะอะค่ะมันจะมีเม็ดสีแดงๆปวดแสบปวดร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีแล้ว
ยาเหน็บ อืม อืม
ไม่มีอ่ะมีก็คือน้อยที่สุดตอนที่ว่าเราถ้าเราจะถ่ายแบบมันโทษนะถ่ายถ้ามัน ค่อนข้างจะแข็งอ่ะมันก็จะมีมานิดนึงอาการ
อ่า
นะคะมันจะมีช่วงนั้นอย่างเดียวนอกนั้น
แล้วถ่ายดีขึ้นด้วยไหม
ถ่ายดีขึ้นค่ะ
เหมือนกับไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
ถ่ายปกติเลย
อ่าอ่าฮะ
ถ่ายไม่ได้แบบ ไม่ผูกท้องไม่ผูก
ท้องไม่ผูก
ค่ะท้องไม่ผูกแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะเราช่วงหลังๆพอเห็นอย่างเงี้ยเริ่มรู้สึกตัวแล้วด้วยแล้วก็ทานน้ำทานอะไรมากขึ้น
อ่าฮะ เยอะขึ้นก็คือปรับพ่ฤติกรรมควบคู่ไปด้วย
ใช ปรับพฤติกรรมเพราะว่ารู้สึกแบบมัน
ทรมานอ่าฮะเสร็จแล้วเมื่อไหร่เห็นผลเลยว่าแน่นอนละชัดเจน
ทรมานนะคะ ค่ะ ชัดเจนก็สักประมาณเดือนกว่าๆค่ะก็คือมัน ติ่งนี่ที่บอกว่าเซนครึ่งเนี่ยเซนครึ่งเนี่ยมันเหลือประมาณสักแค่เนี้ย
อ่า เหมือนปลายนิ้วเลย
มันไม่ได้หายไปเลยแต่ว่าไอ้ตัวอื่นเนี่ยมันหดเข้าไปหมด ไอ้ตัวที่ไม่ใช่ติ่ง
อ๋อ อ่าฮะ
ไม่ใช่เส้นเลือดแดงๆนะคะมันหายเข้าไปหมดเลยอะค่ะ
อ่าฮะ แล้วน้ำเหลือง
แต่ข้างในเราไม่ทราบน้ำเหลืองมันแห้งลงสิคะมันแห้ง
ไม่ไหลเลย
ไม่ไหล
ก็ไม่ไหลออกมาด้วยอ้าวงั้นต้องถามอาจารย์พิเชษฐ์แล้วฮะ
ไม่ไหล
ว่าเคยเป็นหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นอะไรนะฮะ
ว่าเคยเป็นหรือเปล่า
ว่าบ้างว่า <laughs> เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าอาจารย์ก็จะตอบผมว่าไม่เคยเป็นมาก่อน
โอเคครับก็ ประการแรกทีเดียวยินดีรู้สึกว่าฟังดูกรณีเนี้ย
ทรมานนะฮะ
เป็นอาการที่ทรมานที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมานะเกี่ยวกับ
ครับ
ที่อาการอย่างเงี้ยนะครับ แคปซูลของเรา เราได้มีการทดสอบให้คนใช้ วันละ4 เม็ด
อือหือ
เช้า2 เม็ดก่อนนอน2 เม็ด
ครับ
แล้วก็เป็นเวลา15 วัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู
อืม
เพื่อจะดูว่าแคปซูลของเราไปทำอะไรกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
เพราะสิ่งที่เราตลอดเวลาที่ผ่านมาเราพูดถึงการดูแลสุขภาพโดยการปรับระดับภูมิคุ้มกัน
อืม
ให้สมดุล
ครับ
นะครับอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายถ้ามันผิดปกติมันก็เกิดความจากความไม่สมดุลของร่างกายนั่นเอง
ไม่สมดุล ครับ
อย่างกรณีเนี้ยเราก็เชื่อว่าเป็นความไม่สมดุลของร่างกายซึ่งทำให้เกิดการอักเสบนะครับ
อืม
สิ่งที่ทำให้เกิดการอักเสบได้ก็คือตัวอาการที่มีเม็ดเลือดขาว TH2 นะครับ พอวันนี้ผมมีภาพนะฮะถ้าจะดูทางที่จอเนี่ยนะครับ ในภาพเนี่ยจะเห็นเม็ดเลือดขาวอยู่ 4 ตัว
ครับ
TH1 TH2 TH17 แล้วก็ Treg นะครับ ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่าไอ้ตัว TH2 นี่แหละ เวลาที่มันมีสูงมันจะก่อให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
หรือเวลามีการอักเสบก็เกิดขึ้นจากมี TH2 สูง
สูงอ่าฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการลดอาการอักเสบก็คือต้องลด TH2
TH2 ลง
หรือไปกด TH2 ให้มีการแสดงน้อยลงนะครับ
ครับ
วิธีการก็อาจจะโดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไปลด TH2 โดยตรง
อืม
หรืออาจจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไปเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1
ครับ
นะครับ ซึ่งคือตัวแรกนะครับ TH1 เนี่ยถ้ามันเพิ่ม TH1 ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่า TH1 เนี่ยมันจะไปกด TH2 ให้มันลดลง
ครับ
นะครับ แล้วขณะเดียวกันถ้าเราไปเพิ่ม T regulator ด้วยนะฮะตัวนี้เป็นตัวควบคุมจะไม่ให้อะไรมันมีมากเกินไป
อืม ครับ
ไอ้ตัวนี้ T regulator ก็จะไปควบคุม TH2 ซึ่งมันมีมากเกินไปจนให้เกิดอาการอักเสบเนี่ยมันลดลงสู่ภาวะปกตินะครับ
อืม ครับ
ในแคปซูลของเราเราจะพบว่ามันมีการสร้าง TH1 เพิ่มขึ้นนะฮะประมาณ 2 เท่าในวันที่ 15 จากการกิน
ครับ
4 แคปซูลต่อวัน
อืมฮึ
ในขณะเดียวกันก็ไปเพิ่ม T regulator อีกประมาณ 2 เท่าเช่นกัน
อืม
แล้วทั้ง 2 ตัวเนี่ยมันก็ไปลด อาการของ
TH2
TH2
ครับ
นะครับ คือไปกด การแสดงออกของ TH2 เมื่อเป็นเช่นนี้อาการอักเสบซึ่งเกิดขึ้นจาก TH2 มากเกินไปก็ลดลง
ครับ
นะครับ ลดลงก็คืออาการจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆครับ
อืมแสดงว่าอาการของคุณนันนิชานี่ก็คือเป็นอาการอักเสบ
อักเสบค่ะ
ของลำไส้ถูกไหมครับอาจารย์ของบริเวณที่เราจะเรียกว่าอะไรฮะริดสีดวง
ครับ
เส้นเลือด
คือจริงๆแล้ว มันเกิดการเสียดสี
อืม
เกิดการระคายเคือง แล้วมันก็จะทำให้ มันจะมีหูรูดอะไรบริเวณนั้นอ่ะใกล้ๆบริเวณหูรูดนั่นนะมันหย่อน
ครับ
แล้วก็ทำให้หลอดเลือดดำเนี่ยโป่งออก
อืม
นะฮะพอหลอดเลือดดำโป่งออกมันก็เลยกลายเป็นก้อนขึ้นมานะฮะ
ครับ อืมถ้าวิธีการรักษาก็คืออย่างที่บอก ก็คือการไปเพิ่ม TH1 เพื่อที่จะไปกด TH2
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็เป็นวิธีการที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้มากขึ้นอย่างธรรมชาติที่สุด
ครับ
อย่างธรรมชาติที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ
อืม
ก็คือให้ร่างกายปรับเองนะฮะ
ครับ
แล้วก็ T regulator ก็เหมือนกันเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ไปปรับเอง
ครับ อืม
พูดง่ายๆเราไปคุยกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
เม็ดเลือดขาวจ๋า ทำให้เป็นปกติหน่อยได้ไหม
อ่าคุยกันแบบละมุนละม่อม
ครับ ง่ายๆครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะสุดท้ายแล้วตอนนี้พฤติกรรมเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมฮะ
เปลี่ยนแล้วดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะพฤติกรรม
อ่าฮะ
อาการก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลำดับแล้วก็ไม่หยุดทานนะคะยังทานเรื่อยๆเพราะมันจะรอให้ว่าวันหนึ่งวันใดที่มันหายไม่ต้องไปสัมผัสแล้วเห็นมันอย่างเงี้ย
ครับ อืม
รู้สึกรอวันนั้นอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
อ่าต้องใช้เวลานิดหนึ่ง นะครับแต่ไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
ไม่ต้องผ่าตัดแน่นอนค่ะ
เอาล่ะแสดงความยินดีด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ